สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ส้มก็จะถ่ายออเดอร์ของส้มที่จะส่งให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ เสียงอาจจะง่วงนอนนิดนึงนะ เพราะว่าส้มเพิ่งตื่นนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะมีคาดผมนะคะ มีหมวกพวงกุญแจสร้อยข้อมือกิ๊บต่างๆนะคะ แล้วก็ป้าย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีของใครบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นเคสโทรศัพท์ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบบใหม่นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นลายนี้น่ารักมาก เป็นเค้กนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้โทรศัพท์มีรุ่น เอส สี่ แล้วนะคะ แล้วก็ mini เอส สาม นะคะ iPod ห้า ก็มีนานแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็จะ iPhone ห้า นะคะ อันนี้น่ารักมากๆ ส่วนอันนี้ก็จะสีสดใสนะคะ ก็จะเป็นสีแดงน้ำเงินม่วงนะคะ นี่ค่ะ น่ารักเหมือนกันแบบจะเต็ม นี่นะคะ ลายนี้ก็น่ารักค่ะ อันนี้มาโพนี่สีนี้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีแค่แบบละตัว อันนี้เดี๋ยวส้มจะไล่ถ่ายเคสมือถือให้หมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีโทนช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโลหะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ อืม แล้วก็อันนี้ปราสาทกระเป๋า โอเคค่ะ ส้มถ่ายเคสหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นอย่างอื่นให้ดูต่อเลยค่ะ